มาคลิปที่แล้วเซเลอร์มูนไปแล้วต่อมาเรามาดู Sailor Mercury กันดีกว่านะคะ อุ้ยไฟโลจากอันนั้นดีกว่า X-Men ตัวไฟ X-Men
Gas on a fire.
มาน้ำกับไฟ พบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่ไอ้ยะ อีวาเซเซหายตัว สบอนสเปย์ ปล่อยไฟมาสิ มาปล่อย ฉันก็มีค่ะพลังหมอกสะเก็ดดาวพุธ มันไม่โดนโอ๊ย อ๋อ โอ้ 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 สบอนสเปย์สบอนสเปย์อ๋อ สบอนสเปย์สบอนสเปย์โอ้ โกเมนนาไซนะคะ อะไรอ๋อไฟมาไฟมา อ๋อโอ้ปล่อยไปต้านไม่ได้วะ ไอ้ พลังหมอกสเก็ตดาวโพสแข่งไม่แข่งอีเวน ใช่เนี่ยอ๋อ ชเนียควายอิลูชันสบอนสเปย์ อ๋อ อ๋อ ยูวาเซเซ อ๋อ สบอนนะ อ๋อ อ๋อ อ๋อโดนมันโอ้ยมันพ่นไฟใส่ไม่หยุดเลย อะ
You getting tired already?
พลังหมอกสเก็ตดาวโป๊ดมันกันพลังว่ะ โอ้ยไม่อีกแล้ว นี่ไง โอ๊ย ชเนียควายรู้ช่องชเนียควายรู้ช่อง โอ๊ยอุ้ยใหญ่มีไฟรอบตัวโอ๊ย สบอนสเปย์ โอ๊ยทำไมไฟมันแรงกว่าหมอกฉันเนี่ยโอ๊ย เอาปล่อยโซ่ ปล่อยโซ่ สบอนสเปย์โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย สู้ไม่ได้อ่ะ ตกนะคะจาก Street Fighter Make up นี่ภาพตอนนั้นสวยมาก โอ้ โอ้อีนี่แรงว่ะ อีแรก เตะอะไรคะ โอ้โหเตะอยู่กับที่นี่เวอร์ อีวาเซเซ อ๋อ อ๋อ อย่าเข้ามาใกล้ๆดิ อ๋อ โบคลีอควาลับสดีว้ายไม่ใช่ ไอ้ อีดักออกไป ออกไป ออกไปอีดักบอกว่าออกไป เกือบตายเลย สบอนสเปรย์ฟรีซิ่งโอ๊ยไม่ออก เอาความมิลาจื อความิลาจือความิลาจือควา สปอนสเปรย์ ยูอาเซเซ โอ๊ย เอาไป ฮะ ขึ้นมาทำอะไรคะพลังหมอกเยือกแข็งเอ้ามันกันพลังได้ตลอดเลยอะ ต้องกระโดดต้องใช้ท่าหมุนหมุนหอยกลางอากาศนะคะ มาแม่มดเทซ่าเอามา
よろしいかしら。
เอาแบกกี้ซิกะ สบองสเปรย์ เอาบาเกียโอ้บาเกียโอ้อามาซาบาเกีย โอ้ฟักชิดโอ้แม่ฟักชิด ปล่อยอะไรออกมาเนี่ยโอ๊ยพลังเยอะแล้วกันนะ โอ๊ยโอ๊ยอย่า โอ๊ย พลังหมอกเยือกแข็ง มันมีผีอะไรออกมาก็ไม่รู้เธอ เอาผีออกไป ปล่อยโซ่ปล่อยโซ่ปล่อยโซ่ไปทำอะไรปล่อยยุงนี่แหละ โอ้โหเลือดไปเลยฮะครึ่งหลอดไอ้ยี่ห้อยเอ้ย สปอนสเปซตอนนี้พอหมอกนะหมอกนะหมอกลงนะอยู่นี่เหรอเอ้าไปไหนล่ะ อ๋อ โอ้ อ้าว อ๋อลูกเล่นเยอะแล้วกันอีบ้าเนี่ย อ้าว อ้าว อ๋อขยับไม่ได้เลยอีบ้า พลังหมอก สเก็ตดาวพล อ้าว โอ้ โอ้ยหนักหนาหนักหนา จะบองสเปรย์ อ่ะมีน้ำแข็งด้วยเหรอ แกมันใช้น้ำแข็งกับฉันได้ไง พลังหมอกสเก็ตดาวตก บังอีก อ้าวโอ้โหเจ็บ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  โอ๊ย อ๋อ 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 ออกมาจากฉัน เอาผีมาผีมา อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่ได้ขยับเลยอ่ะมันปล่อยพลังรัว